ติดกันรอยหรือปิดรอยกันตกท้ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะติดเป็นดำด้านนะคะมาดูวิธีกันนะคะ มันจะแบ่งเป็น 3 ชิ้นนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ คือชิ้นงานมันจะเป็น 3 ชิ้นนะคะ ชิ้นนี้จะแบ่งเป็น 2 ชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งติดไปแล้วนะคะ จะมีน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ เช็ดคราบมันคราบแว็กนะคะ หรือถ้าไม่มีให้ทำเหมือนล้างจานเลยค่ะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานแล้วล้างออกนะคะ เป่าให้แห้งนะคะ เป็นตัวไดหรือไดเป่าผมก็ได้นะคะ ผ้าทำความสะอาดนะคะ ตัวรีดหรือและก็คัตเตอร์นะคะ ทำความสะอาดชิ้นงานด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์ก่อนเลยนะคะ อันนี้ทำ สะอาดตามซอกตามมุมของชิ้นงานนะ เผื่อสติกเกอร์ไปโดนก็เช็ดเบาะไปด้วย ชิ้นงานจะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะแปลกๆนิดนึง คือจะพยายามให้มันงุ้มโค้งเข้ามาเพื่อที่จะกันช่วงขอบได้นะคะ แต่ว่า มันจะได้ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะติดยากเกินไปนะคะ ช่วงโค้งตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนนะ จะอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยนะคะ ส่วน ตรงนี้จะอยู่ด้านล่าง มันจะเกินออกไปจากด้านบนนะคะ แล้วก็มา ตรงนี้นะคะ จะอยู่เป็นชิ้นด้านบนนะคะ เนี่ยนะคะ แถบตรงนี้นะคะ จะอยู่เป็นชิ้นด้านบนนะคะ ชิ้นด้านบน ทีนี้พวกนี้นะมันจะเกินเนี่ย พวกนี้มันจะเกิน เนี่ย พวกนี้มันจะเกินขอบนะคะ เนี่ย เกินขอบนะคะ เห็นไหม ลักษณะมันติดเกินขอบนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆรีดพับเข้าไปนะคะ นี่พับเข้าไปนะคะ นี่รีดพับเข้าไปเลย รีดพับเข้าไปเลยนะคะ รีดพับเข้าไปเลย ตรงไหนที่มันยับนะคะ เราก็ใช้ เป็นตัวรีดนะคะ รีดพับเข้าไปนะคะ เนี่ยกดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยกดเข้าไปนะคะ มันก็จะเรียบเห็นไหม สติกเกอร์เนื้อนุ่มนะคะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไป กดเข้าไปค่อยๆไล่นะคะ ค่อยๆไล่ พอมันมีอาการยับนะคะ เราก็ใช้การ์ดหรือตัวรีดอะไรนะคะ ก็มากดเนี่ยนะคะ เห็นไหม เห็นอาการยับเนาะ บังคับให้มันเรียบเนี่ยนะคะ เรียบเลยเห็นไหม มันก็จะกันช่วงนี้ได้เห็นไหมคะ จากตอนแรกนะคะ คือมันเป็น สีแตกหมดเลยนะ ต่อมาเป็นชิ้นข้างหลัง เป็นชิ้นนี้นะคะ เราไม่ได้ทำปิดทั้งหมดนะคะ มันจะมีช่องไฟอยู่นะคะ อันนี้เราทำเพื่อที่จะพรางตานะ ให้มันดูสวยๆเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ชิ้นงานจะประมาณนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ กันตกคลิก 2015 2016 2017 ค่ะ เอาลืมบอกนะคะ เก็บงานนะคะ ส่วนที่ยับ ส่วนที่ มุมอะไรต่างๆ เราใช้ความร้อนในการเก็บงานนะคะ ตรงนี้เป็นสีแตกนะคะ เก็บไม่ได้ มันต้องเป็นไปตามพื้นผิวนะคะ ก็งดล้างอัดฉีด 3 วันนะคะ ก็คอยดูอาการนะคะ ช่วง 2-3 วันนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ